สวัสดีค่ะ พี่น้อง เป็นอะไรบ่รู้ควันกึบ อ้าว เป็นอะไร ควันเต็มรถเลย เกี่ยวไปเกี่ยวมาควันขึ้น บ่ได้ออกงานนานพี่น้อง ฉลองงานแรกแหกหมานเป็นหยังน้อ เป็นหยัง ข้าวเต็ม ไปนำแน่
ข้าวเต็มอุ้มเมื่อ
ฮะ
ข้าวเต็มอุ้มเมื่อแขนข้าว
เซ็นเซอร์ตาย ข้าวเต็มบ่ฮู้เมื่อพี่น้องก็ได้ว่าเป็นหยังเบิ่งเอามันบดเขาเขาเจ้า โอ้ยพี่น้องเอ้ย เซ็นเซอร์บ่ทำงาน ปรากฏว่าควันขึ้น เห็นควันขึ้นเต็มเลยนะ <laughs> ยิ้มพี่น้องเห็นเขาเขาเจ้า <laughs> ข้าวเต็มอุ้มพี่น้อง เซ็นเซอร์ไม่ทำงานนะคะ เกือบรถมือละ ควันจนคืนแบบแค้นเลยเอา
ตอนปุ๊บไม่เคยผ่านไม่พี่น้อง
ควันกึบใช้ผ่านใหม่ก็บ่รู้นะ โอ้โห นาสองไร่พี่น้อง วิ่งไป สี่รอบ
ไม่เคยไม่เคยแค้นข้าวอย่างนี้เลย
สี่รอบบ่เคยแต่เอามาบ่เคยแค้นเขาพี่น้องแล่นไปสี่รอบ
บ่ไหวพี่น้องบ่ไหว
เซ็นเซอร์บ่ตัดควันกึบ ข้าวเต็มเซ็นเซอร์ไม่ตัด <laughs> ว่าแต่ควันกึบเลยพี่น้องเอ้ย ข้าวเต็ม <laughs> ใส่รองเท้าด้วย น้องเดีย ใหม่อยู่บ่สายผ่าน เบิ่งเอาพี่น้อง
นี่ไหน โอ้ย เบิ่งดูแม่
หมื่นละร้อยห้าบาทมื้อนี้พี่น้อง ข้าวนาปัง ก็จนแค้นเนาะ ล้นหนรถ เบิดแล้ว หมื่นละร้อยห้าบาทพี่น้องมื้อนี้ <laughs> หมดแล้ว